เราจะมาสร้างคอตัวนี้กันนะคะ เป็นคอตั้งโอบคอไม่ชิดคอนะคะ จะโอบคอกว้างนิดนึง แล้วก็ป้าย ป้ายมานะคะ จาก pattern นะคะ pattern ที่เราสร้างแล้วเนี่ย วัดห่างออกมาหนึ่งนิ้วครึ่งก่อนนะคะ แล้วนำคอหลังนะคะ นำชิ้นหลังนะคะ มาวาดคอเช่นกัน อย่างนี้นะคะ วาดออกมา อันนี้พี่หงวาดแล้ววัดได้สี่นิ้วสามนะคะ คือตรงนี้เนี่ยจะให้ลึกนิดนึงนะคะ แต่ว่าอย่าลึกมากนะคะ ทีนี้เรามาวาดแนวคอนะคะ แนวคอเนี่ยดูจาก จากจุดต้นคอเป็นหลักนะคะ ปกตัวนี้เนี่ยเขาจะสูงประมาณไม่เกิน ไม่เกินนิ้วสามนะคะ ไม่เกินนิ้วสาม เราก็ดูจากจุดต้นคอ วัดมาให้ต่ำกว่านิ้วสามนิดหน่อยพอนะคะ เพราะว่าช่วงนี้จะเป็นช่วงตั้งคอแล้วเราก็วาดโค้งค่ะ ดูการโค้งนะคะ จะไม่ใช่วงกลมนะคะ แล้วก็โค้งมาแล้วก็ป้ายมาถึงอีกฝั่งหนึ่งของข้างซ้ายนะคะ ฝั่งนี้คือซ้ายนะคะ ยื่นออกมาสามนิ้วค่ะ พอยื่นออกมาสามนิ้วแล้วเราลากเส้นป้ายกันอย่างนี้นะคะ เราจะได้เสื้อแนวป้ายก่อนนะคะ เราจะสร้างแนวป้ายตรงนี้ก่อนนะ ทีนี้เราก็มาทำปกค่ะ จากเส้นป้ายนะคะ ลากตรงขึ้นไป เพื่อที่จะได้ตรงนี้เป็นช่วงปกนะคะ นำกระดาษมาค่ะ เราจะสร้างปกกัน กิ้งเส้นคอเนี่ยค่ะ ที่เราวาดไว้แล้วนะคะ กิ้งลงไปเลยค่ะ จะกิ้งหรือว่าจะขีดก็ได้นะคะ แต่พี่หงจะใช้วิธีกลิ้งนะคะแล้วก็กิ้งเส้นนี้นะคะ เส้นที่ป้ายไปเนี่ยค่ะ กิ้งตรงไปเลย อันนี้คือความสูงของปกนะคะ กิ้งเส้นกลางหน้าด้วยค่ะ แล้วก็กิ้งเส้นไหล่ สามจุดนี้ต้องกิ้งนะคะ ไหล่กลางหน้า แล้วก็เส้นริมคอนะคะ ทีนี้เสื้อตัวนี้เนี่ย เวลาสร้างนะ จะขวาทับซ้ายใช่ไหมคะ แต่ว่าเวลาฝั่งซ้ายเนี่ยค่ะ ฝั่งซ้ายเราจะไม่ทำป้ายมาถึงขนาดนี้นะคะ ฝั่งซ้ายเนี่ยยื่นมาแค่นิ้วกระเบียดก็พอ อันนี้คือข้างซ้ายนะคะ ฝั่งซ้ายเนี่ยหนึ่งนิ้วกระเบียด พอนะคะ จะได้ไม่หนาเกินไป ดังนั้น เราจะกิ้งคอของข้างซ้ายลงไปด้วยค่ะ อันนี้คือคอข้างซ้ายนะคะ ทีนี้เราจะมาสร้างคอละ อันนี้คือคอข้างซ้าย อันนี้คือคอข้างขวานะคะ แล้วเส้นนี้คือเส้น กลางหน้า นะคะ คอเราจะโค้งมากโค้งน้อยเนี่ยอยู่ที่เราเลยค่ะ ถ้าจากแนวกลางหน้าไปเนี่ยนะคะ ตรงนี้เราวาดซะก่อน ช่วงตรงนี้เนี่ยเราจะไม่แยกนะคะ ช่วงจากกลางหน้าเนี่ยมาถึงริมปกตรงนี้เราจะไม่แยกนะคะ เราจะไม่มีการแยกตรงนี้ ดังนั้น พี่หงจะใช้วิธีแบบว่าไม่ได้แยกกระดาษออกนะคะ บางคนเขาก็จะสร้างขอบมาแล้วก็ตัดแล้วก็แยกนะคะ แต่พี่หงจะใช้วิธีรัดค่ะ จากแนวกลางเนี่ยค่ะ แนวกลางตัวนะคะ ค่อยๆโค้งไม้บรรทัดไปค่ะ โค้งไปตามที่เรา หัดโค้งบ่อยๆนะคะ เดี๋ยวก็ได้เอง จะไม่ลากเป็นเส้นตรงสักจุดเลยนะคะ จะลากเป็นเส้นโค้ง โค้งมาถึงจุดนี้ค่ะ ช่วงนี้เป็นช่วงไหล่ใช่ไหมคะ เนี่ยเราก็กะดูว่าตรงนี้เป็นช่วงไหล่ ดังนั้นตรงนี้จะคือคอหลัง ตรงนี้คือคอหน้า เราก็ตั้งโค้งมาอย่างนี้ค่ะ เราไม่ได้ตั้งไปอย่างนี้นะคะ เราก็หัก หักคอหลังค่ะ เห็นไหมว่าเขาจะเป็นเส้นโค้งกลมๆนะคะ ระยะตรงนี้ จากที่เมื่อกี้เนี่ยเรากิ้งเส้นไหล่ เส้นไหล่จุดนี้นะคะ วัดมาให้ได้นิ้วครึ่งค่ะ ตรงนี้นะคะ ระยะตรงนี้ ถึงตรงนี้กว้างออกมานิ้วครึ่งค่ะ พอกว้างนิ้วครึ่งเนี่ยเราก็ตีโค้งไปคอหลังนะคะ ทีนี้ก็ใส่ความกว้างของปกค่ะ สักหนึ่งนิ้วสามนะคะ พี่หงต้องการหนึ่งนิ้วสามค่ะ ทีนี้เราก็วาดโค้งค่ะ การหัดโค้งด้วยมือเนี่ยจะทำให้เราวาดโค้งได้ทุกรูปแบบนะคะ อย่างนี้ ทีนี้เช็คคอค่ะ เราเช็คจากกลางหน้านะคะ ตรงนี้เราไม่ต้องเช็คแล้วนะคะ ส่วนตรงนี้ที่ป้ายออกไปเนี่ยเราไม่ต้องเช็ค เพราะว่าเรากิ้งทาบลงมาใช่ไหมคะ ทีนี้เราก็มาวัดว่าคอเนี่ย วัดจากกลางหน้าไปเลยนะคะ จากกลางหน้ามาเนี่ยค่ะ ช่วงนี้ปกเท่าไหร่ ช่วงนี้หกนิ้วสามนะคะ จากกลางหน้านะคะ วัดออกมาให้ได้หกนิ้วสามค่ะ ตรงนี้คือหกนิ้วสามนะคะ แล้วก็คอหลัง คอหลังพี่หงวัดไว้แล้วได้สี่นิ้วสาม ตรงนี้คือคอหลังนะคะ คอหลังตรงนี้นะคะ สร้างเป็นมุมฉาก มุมตรงนี้ต้องเป็นมุมฉาก ทีนี้เราก็ตัดปกได้แล้วค่ะใช้วิธีวาดโค้งแบบนี้จะไม่เปลืองสกอตเทปค่ะ แต่ว่าเพื่อนๆก็ต้องมีทักษะนะคะในการวาดแต่งโค้งอะค่ะ ถ้าใหม่ๆก็ต้องใช้วิธีตัดกระดาษแยกออกก่อน เนี่ยค่ะ ตัดออกไปอย่างนี้เลย อย่าลืมนะคะว่าอันนี้คือคอ อันนี้คือกลางนะคะ เส้นนี้คือกลางเส้นนี้คือปกข้างซ้ายเวลากลิ้ง อันนี้คือปกข้างขวา ปกข้างขวาตรงนี้จะใส่รังห่วง เราไม่จำเป็นจะต้องทำปกเกยกันทั้งสองฝั่งนะคะ คือปกข้างซ้ายไม่จำเป็นต้องลึกเหมือนข้างขวา จะทำให้หนานะคะคอตั้งเนี่ยจะมีหลายรูปแบบ จะ จะชิดบ้าง จะห่างบ้าง คืออยู่ที่คนใส่ชอบแบบไหนนะคะ คือถ้าติดคอเนี่ย ผู้ใหญ่ใส่จะไม่ชอบนะคะ เขาจะรำคาญ ทีนี้เรามาเช็คปกค่ะ เนี่ยปกก็จะได้อย่างนี้ ตรงนี้พี่หงถึงแบบให้ ให้ ให้ใช้ตามเส้นกิ้งเลยนะคะ ตรงนี้จะไม่มีการปรับแต่งนะคะ แล้วพอเวลาปกใส่แล้วเนี่ยค่ะ เขาจะเป็นทรงนี้จะได้ทรงนี้นะคะ ตรงนี้จะมีการยกตัว ช่วงนี้ ตรงนิ้วโป้งพี่หงเนี่ยนะคะ ช่วงนี้จะเริ่มยกตัว แล้วก็ตั้งขึ้นมาอย่างนี้นะคะ แล้วก็โอบโอบคอแบบนี้ค่ะ อย่างเงี้ยจะโอบคอ ค่อนข้างโอบคอนะคะ จะไม่ตั้งสูงมากค่ะ อันนี้ก็จะเป็นคอตั้งโอบคอป้ายนะคะ